ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาจังหวัดพะเยาประสบวาตภัยและลูกเห็บ ทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดพะเยาต่างได้รับความเสียหาย
ส่วนมากมันจะอยู่ที่ผลการผลิตอะผลการผลิตมันจะลดลงตั้งแต่เดือนกุมภามาอำเภอที่กระทบมากที่สุดก็คืออำเภอแม่ใจ ส่วนมากมันจะเป็นพวกยางพารา ถ้าเกิดจากภัยพิบัติอย่างกับพวกวาตภัยอะไรต่างๆ มันก็จะต้องปลูกใหม่ใช่ไหมพวกนั้นเสียหายโดยสิ้นเชิง แล้วก็ถ้ามันจะมีการฟื้นฟูนี่ก็เฉพาะไอ้พวกพืชสวน ลิ้นจี่ร่วงอะไรพวกนั้นอะ ลิ้นจี่ต้นฉีกหักอะไรแต่มันไม่ได้ตายนะ พวกยางพาราก็เหมือนกันที่ว่ามันจะอาจจะโดน ไอ้ล้มฉีกหักอะไรนี่เขาก็จะเป็นการช่วยเหลือแบบฟื้นฟู คือมันไม่พื้นที่มันจะไม่เสียหายหมด
ค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากวาตภัยและลูกเห็บ จากรูปภาพสถิติที่ปรากฏ จะพบว่าอำเภอที่มีความเสียหายมากที่สุดก็คืออำเภอแม่ใจ รองลงมาเป็นอำเภอเชียงคำ ตามมาด้วยภูซาง และจุน รวมเป็นเกษตรกรที่ได้รับความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คน รวมเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พื้นที่ ทั้งนี้รัฐบาลมีอัตราการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัย โดยจะแบ่งพืชพันธุ์ที่เพาะปลูก และจำนวนพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติในครั้งนี้
ก็เสียหายไม่ได้ขายกัน ต้องเก็บอันนี้ออกไปก่อนแล้วก็ค่อยปลูกใหม่ ต้องรื้อปล่อยให้นี่มัน เก็บได้ได้แค่นี้ก่อน ได้ครึ่งต่อครึ่งบางคนก็ขาดทุนบางคนก็ อยู่ตัว
ครับ
อย่างขิงไม่ออกเนี่ยก็ ขาดทุนไปเลย
ครับ
ปลูกขิงก็ขาดทุนไปเลย มันไม่ได้อะไรเลย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางภาครัฐมีการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้อย่างไร
มันจะมีกลุ่มของอารักขาพืชที่ของสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยานะพอเกิดภัย พอเกิดภัยมา มันก็ต้องมีการช่วยเหลือเป็นระบบ อันดับแรกก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอที่จะมีเกษตรตำบลที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ เขาก็จะเข้าไปประเมินสถานการณ์ว่ามันจะเสียหายประมาณเท่าไหร่ เสร็จแล้วรายงานมาทางนี้ มาทางสำนักงานเกษตรจังหวัดว่ามีสถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะส่วนมากอปทก็จะช่วย แต่ถ้ามันเยอะเยอะเกินไปปริมาณความเสียหายมาก เขาก็จะส่งเรื่องมาทางอำเภอตามระเบียบ กระทรวงการคลังใหม่ของปีห้าหกนี่เขาจะให้มีผู้ว่ามีงบยี่สิบล้านทุกภัยของปีนี้นี่ของ ของพะเยายังไม่ไม่ถึงยี่สิบล้านนะตอนนี้ที่ใช้ของวาตภัยมาตั้งแต่ต้นก็ยังไม่ถึงยี่สิบล้าน
จากเหตุวาตภัยและลูกเห็บในครั้งนี้ เป็นผลมาจากสภาพอากาศที่มีความแปรปรวน จนทำให้เกิดลมพายุอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่ ซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่ชาวเกษตรจังหวัดพะเยาเป็นอันมาก